ชลประทานโซนคลองถมนะครับผมก็มีของดีเยอะนะครับ เป็นพวกเครื่องมือต่างๆก็มีนะครับผม เสื้อผ้าก็มีหลากหลายเลยนะครับผมราคาก็เป็นกันเอง ว่างๆก็เดินมาดูกันได้นะครับผมบ่อนของผม ร้านขายตลับพระก็มี ดูครับ ของมีให้เลือกมากมายเลยนะครับผมว่ายิ่งวันอาทิตย์ยิ่งคนยิ่งเยอะนะครับ ดูเอาครับผมร้านพระก็มีนะครับผมป่าปลาย ดูเอาครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียเหมือนเดิม ดูเอาครับผม ครับ ร้านพระก็เยอะนะครับผมมาเลือกได้นะครับ เป็นโซนคลองถมด้านในนะครับผม มาแวะมาชมกันได้ครับเป็นโซนคลองถมด้านในตลาดชลประทานนะครับ ว่างๆก็มาดูกันได้นะครับผม ครับของ ก็เหมือนตลาดคลองถมมาแล้วครับผมคนเยอะ ผมได้ของดีมาบ่อยๆนะครับผม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ